พี่โจ๊ก
อ้าววัดมาพี่ถึงนี่มีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ฉันมีเรื่องอยากให้พี่ช่วยหน่อยอะ
มีเรื่องอะไรไหนลองเล่ามาสิถ้าพี่ช่วยได้นะพี่ช่วยเต็มที่แน่นอน
คือแม่ผัวฉันโรคเกาะกำเริบอีกแล้วอะตอนนี้ยังลุกไปไหนไม่ได้เลย ฉันก็เลยอยากจะมาขอยืมเงินพี่ เพื่อพาแม่ผัวไปหาหมอหน่อยอะ
ได้สิ อ่านี่เงินเดือนพี่ออกพอดีอ่ะพัดเอาไว้ก่อนนะ แต่ถ้าไม่พอยังไงเดี๋ยวมาบอกพี่นะเดี๋ยวพี่จะลองหาวิธีเพิ่มให้ดู
เออพี่โจ๊ก มันเยอะเกินไปอะฉันขอยืมแค่หมื่นเดียวก็พอ
เอาไปเถอะนะเผื่อมันไม่พอไง
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะพี่โจ๊ก งั้นฉันไปก่อนนะ
รีบไปเถอะนะ
ขาดขาข้างหนึ่งเหรอ โอเค เดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้แหละ
เออคุณคะ คุณทำกระเป๋าหล่นนะคะ
นี่กระเป๋าฉันจะหล่นเองได้ไง เอ้าแล้วเงินฉันหายไปไหนเนี่ยยายนั่นต้องเป็นคนเอาไปแน่เลย นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ เงินในกระเป๋าของฉันมันหายไปไหน
ฉันไม่รู้ค่ะ ฉันเก็บได้ฉันก็เอามาคืนคุณทันทีเลยนะคะ
มันจะเป็นไปได้ไงก็แกเป็นคนเก็บกระเป๋าของฉันได้อะถ้าแกไม่ได้เอาไปแล้วเงินในกระเป๋าฉันหายไปไหน และในกระเป๋านั้นมันคืออะไร เอามาให้ฉันดูสิ ในแกบอกว่าแกไม่ได้เป็นคนเอาไปไงแล้วนี่อะไร หน้าตาก็ดูออกจะเป็นคนดีอะที่ไหนได้เป็นหัวขโมยนี่เอง
เออไม่ใช่นะคะ เงินนั้นอ่ะเป็นเงินที่พี่ชายฉันให้มา เพื่อที่จะเอาไปรักษาแม่ผัวฉันนะคะ พี่เอาเงินฉันคืนมานะ
ปล่อยปล่อยสิเว้ย สภาพอย่างแกเนี่ยจะมีเงินเยอะขนาดนี้เหรอ บ้าเอ้ย
แต่เงินนั้นเป็นเงินที่ฉันจะเอาไปรักษาแม่ผัวฉันจริงๆนะ วันซวยของฉันวะเนี่ย ถึงได้เจอคนแบบคุณอะ
โลกนี้มันไม่มีเรื่องบังเอิญหรอกนะมันจะเป็นไปได้ยังไงที่กระเป๋าฉันตกพื้นแล้วเงินมันหายไปทันทีอะ ดูก็รู้แล้วว่าแกเป็นคนเอาไปอะอีบ้านนอกเอ้ยหุย
เดี๋ยวก่อน อยู่ๆคุณจะมาเอาเงินเขาไปแบบนี้ได้ไงแถมยังผลักเขาล้มอีก ไม่รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำอยู่หรอ
อ้าวแล้วนี่แกมายุ่งอะไรด้วยแกมีหลักฐานเหรอว่าเงินนี่มันเป็นของมันจริงๆอ่ะ ฉันขอเตือนไว้ก่อนเลยนะอย่ายุ่งเรื่องคนอื่นให้มันมากนะ
คุณไม่ต้องห่วงหรอกนะคะเรื่องทั้งหมดอ่ะฉันเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นละเดี๋ยวฉันจะเป็นพยานให้คุณเอง
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันเชื่อว่าถึงจะเป็นคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์นี้เข้าก็คงไม่มีใครทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นหรอกค่ะ ฉันเป็นพยานให้เขาได้ว่าเงินนั่นน่ะมันเป็นเงินที่พี่ชายเขาให้มาเพื่อที่จะเอาไปรักษาแม่สามีของเขา ถ้าคุณยังไม่ยอมคืนเงินให้เขาอ่ะฉันจะโทรแจ้งความเดี๋ยวนี้เลย
แจ้งความงั้นเหรองั้นแกก็แจ้งเลยสิฉันเองก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้คำพูดแค่เนี้ยมันสามารถใช้เป็นหลักฐานยืนยันว่านี่เป็นเงินของมันได้จริงหรือเปล่า แต่ถ้าไม่อะระวังฉันจะฟ้องหมิ่นประมาทแกนะ
แล้วถ้านั่นล่ะใช้เป็นหลักฐานยืนยันได้ไหม
โถ่ยมันซวยเรื่องกูวะเนี่ย
อันนี้ฉันคืนให้คุณค่ะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ
โลกอะไม่ใจร้ายกับคนดีหรอกนะ คุณรีบไปเถอะ
ค่ะ